กี้ดูลิตเติ้ลค้นพบตัวเองว่าเขาสามารถได้ยินเสียงสัตว์พูดโปรดอย่าต้อนฉันเลยอย่าเอาศักดิ์ศรีความเป็นชายของฉันไปฉันไม่อยากผ่าตัด ฉันสัญญาว่าจะไม่ดื้ออีกแล้วโย ที่รักคุณสวยมากคุณมีแฟนหรือยังอย่าดึงฉันฉันไม่เข้า ฉันไม่ทำหมันกลายเป็นว่าดูลิตเติ้ลเป็นหมอเมื่อคืนขับรถกลับบ้านบังเอิญมีสุนัขจรจัดวิ่งมาตัดหน้ารถดูลิตเติ้ลเบี่ยงหลบอย่างรวดเร็วชนถังขยะข้างถนนไม่ใช่แค่หัวของเขาที่ได้รับบาดเจ็บแต่ฉันยังได้ยินเสียงสุนัขพล่ามอยู่ข้างๆไม่รู้ว่าขับแบบไหนอย่างโง่นักเลยดูลิตเติ้ลคิดว่าเขาเห็นภาพหลอนกลับบ้านในห้องโถงเห็นหนูสองตัวกำลังทะเลาะกันมองอะไรไอ้ดำสีตานั่นไม่เคยเห็นใครต่อยกันมาก่อนหรือไงทำให้เขากลัวเลยไปตรวจสมองที่โรงพยาบาลแต่คุณหมอบอกเขาว่าอาจเกิดจากอุบัติเหตุกระทบกระเทือนทางสมองวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาออกไปทำงานเขาพบว่าสุนัขตัวเมื่อคืนนี้ถูกจับช่วยฉันด้วยเพราะเขารู้สึกผิดจึงไปที่ขังสุนัขจรจัดสวัสดีคุณบอกให้พวกเขาหยุดกัดคนได้ไหมฉันอยากถูกรับไปเลี้ยงหลังจากชำระค่าปรับพาสุนัขออกมาและบอกมันตอนนี้พวกเขาไม่มีหนี้อะไรกันแล้วแต่สุนัขไม่ต้องการเดินเร่ร่อนอีกต่อไปน่าจะโดนรถชน ทุกอย่างมืดไปหมดเลย เจ็บจังเลยดูลิตเติ้ลพามันไปโรงพยาบาลบอกเขาว่าอย่าแหย่ตูดฉันได้ไหมสัตวแพทย์ทำการวัดอุณหภูมิของเขาวัดอุณหภูมิที่ไหนฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วตอนนี้อย่าปล่อยให้เขาทำจากนั้นเริ่มตรวจฉันอยู่นี่โอ้ดอกเบญจมาศของฉันฉันจะไม่แกล้งทำเป็นป่วยอีกแล้วพาฉันกลับบ้าน ผลลัพธ์เพิ่งถึงบ้านสวัสดี ไปทางนี้พวก ปรากฏว่าสุนัขตัวนั้นปากโป้งสัตว์ที่อยู่รอบๆรู้ว่าดูลิตเติ้ลเข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือทันทีดูลิตเติ้ลสามารถตรวจได้ทีละตัวเท่านั้นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือใครให้ยาคุณทุกวันคุณต้องการที่จะเลี้ยงแพะเป็นสัตว์เลี้ยงไหมเขาไม่รู้ทำอะไรหรอกวันๆเอาแต่กิน
To me because I'm just a pigeon.
เขาเป็นคนไร้ประโยชน์นั่นไม่จริงงั้นแต่ละวันนายทำอะไรพูดสิฉันแค่อยากมีงานอดิเรกของตัวเอง แกดื่มมากเกินไปและยังตะกละตะกลามหากดื่มมากไปจะเป็นตับแข็งจริงหรือไม่มีใครชอบลิงขี้เมาก็ได้แม้แต่หนูสองตัวก็มาให้ช่วยมีอะไรผิดปกติหัวใจหยุดเต้นไม่ทำงานแล้วโอ้พระเจ้ามันตายแล้วหรือไม่หายใจแล้วรู้จักการทำ ซี พี อาร์ ไหม ซี พี อาร์ ใช่พิซซ่าหรือเปล่า อย่าจูบมันไม่ ฉันหิวจังกู้ภัยที่ประสบความสำเร็จคิดว่าทุกคนจะแสดงความยินดีเป็นผลให้ดูลิตเติ้ลถูกส่งไปโรงพยาบาลโรคจิตในคืนนั้นสุนัขตัวนั้นมาหาดูลิตเติ้ลอีกครั้งเฮ้ฉันอยู่ที่นี่กว่าจะหาที่นี่ มีเสือตัวหนึ่งจะกระโดดตึกคุณต้องไปช่วยมัน ฉันถูกขังแล้ว พี่น้องของฉันช่วยเราได้ พวกเขาเลยช่วยกัน ตามหาผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวช ถ้าไม่ปล่อยฉันไป ฉันจะบอกคนอื่นๆ เขาชอบคาดเข็มขัดสีดำในเสื้อผ้าของเขา
院长顿时傻眼了，怎么也想。
ผู้อำนวยการก็งง เขารู้ได้ยังไง
男人开车。
ดูลิตเติ้ลขับรถไปหาเสือที่อยากจะกระโดดจากตึก ฉันปวดหัวทุกวัน การกระโดดลงมาเป็นสิ่งที่จะแก้ไขได้ หลังจากเกลี้ยกล่อมสักพักในที่สุดมันก็ยอมลงมา เพื่อไปทำการรักษา เป็นผลให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจอระหว่างทางไปโรงพยาบาล ตำรวจล้อมโรงพยาบาล นักข่าวมารายงาน สุดท้ายด้วยการประสานงานกับเสือ การผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จ ฉันไม่เจ็บปวดแล้ว ในที่สุดก็ไม่เจ็บปวดอีกต่อไป หลังจากเรื่องนี้ดูลิตเติ้ลก็ทำให้ผู้คนเชื่อคำพูดของเขา ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครบอกว่าเขาป่วยทางจิต ซึ่งสุนัขถือว่าตนได้ทำบุญ ก็พูดคำขอของตัวเอง อันดับแรกฉันอยากมีของเล่นเป็นของตัวเอง ของกิน วันจันทร์ฉันไม่มีอาหารมาแล้ว ฉันต้องนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับคุณ อยากมีห้องเป็นของตัวเอง พร้อมทีวีคอมพิวเตอร์และ ไวไฟ เขาเป็นหมอที่สามารถพูดคุยกับสัตว์ได้ เราแต่งงานมา ยี่สิบ ปีแล้ว และอยากมีลูกมาตลอด กินนี่ ยานี้ใช้สำหรับอะไร วันนี้ภรรยาของฉันดูสวยมาก ฉันอยู่นี่ที่รัก คอลัมน์เอาชีวิตรอดในถิ่นทุรกันดารขอเชิญเขามา เราเชิญด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ลผู้โด่งดังมา เขาสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้โดยไม่มีปัญหา ตอนนี้เราจะเข้าใกล้จระเข้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่าแล้วจับมัน เราต้องการความเงียบ มันจะไม่รู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆ เคล็ดลับการจับจระเข้เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ฟันของมันใหญ่และแหลมคม สิ่งที่ฉันทำคือ แกล้งทำเป็นโง่ว่าฉันไม่รู้อะไรเลย รอให้เขากระโจน หันกลับมา ขยับแค่หนึ่งที ฉันจะใช้เวลานั้นบีบคอของมัน ดูเหมือนมันจะรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไร อย่าพูดมิฉะนั้นจะถูกเปิดเผย ตอนนี้ ก้นของฉัน ซึ่งคราวนี้เขาต้องปกป้อง ป่าไม้ที่ถูกมนุษย์ทำลาย รัฐบาลจะปกป้องป่าให้หมีสองตัวนั้น ฉันจะหาหมีตัวผู้ ปล่อยให้พวกมันอยู่ด้วยกัน หมอ ขอโทษ เพื่อนคุณยังไม่ได้รูดซิปกางเกง มีอะไรเหรอ มีหมีตัวมีอยู่ในป่านี้ หากจับคู่แล้วสามารถขยายพันธุ์ได้ และรัฐบาลจะรักษาป่าให้หมีสองตัวนั้น ฉันจะหาหมีตัวผู้ตัวนั้น ปล่อยให้พวกมันอยู่ด้วยกัน หมอ ขอโทษ เพื่อนคุณลืมรูดซิปกางเกง มีอะไรเหรอ โอ้ให้ตายเถอะ หลังจากความยากลำบากมากมาย ในที่สุดก็พบหมีตัวผู้ เธอเซ็กซี่ คุณมีวิดีโอของเธอไหม
You know what I'm talking about. No, I don't.
แต่ฉันจะทำให้เธอเป็นแฟนนาย คุณก็รู้ ผู้หญิงหลายมาคนชอบ อยากเป็นแฟนฉัน พาเธอมาที่นี่ในวันจันทร์ วันนั้นฉันไม่ได้ไปงานแสดง ดาราชายจำนวนไม่น้อยที่โดนถล่ม ไปที่นั่นด้วยตัวนายเอง ตามหาเธอ เธออยู่ที่ไหน ในป่า เธออยู่ที่นี่เหรอ ใช่ ดูรูปร่างนั่นสิ ชื่อลูกอะไรดีฉันคิดไว้แล้ว สวัสดีฉันชื่ออาชี ฉันชอบดื่มโค้กกับปีกไก่ในวันพฤหัสบดี คุณบ้าหรือเปล่า คุณมียาอะไรไหม อยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันเอง โอเค น่าเบื่อจัง เธอเห็นเป็นไง หนุ่มหล่อคนนี้เป็นยังไงบ้าง ฉันกำลังมองหาคนที่สามารถล่าสัตว์ได้ สามารถปกป้องฉันได้ ไม่มีวิธีอื่นนอกจากต้องเรียน หมีทุกตัวเป็นสัตว์กินพืชทุกชนิด เรายังดูช่องสำหรับผู้ใหญ่ หน้าหนาแค่ไหนต้องดูสิ่งนี้ เอาหัวใจของหมีก่อนที่มันจะถูกแช่แข็ง หมีทุกตัวเป็นนักว่ายน้ำที่เชี่ยวชาญ ทีวียังโกหก ฉันรู้ว่านายขี้เกียจและปอดแหก หรือว่านายอาจว่ายน้ำไม่เป็น งั้นนายก็ไม่รู้ เมื่อหลายพันปีก่อนมนุษย์คิดค้นตัวเอง เรือ พรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะมีการฝึกอบรมพิเศษ สอนเขาหาอาหาร เช้าวันรุ่งขึ้น ดูลิตเติ้ลพาหมีขึ้นไปบนภูเขา กินมัน น่ากลัวมาก กิน ฉันไม่มีความอยากอาหารเมื่อเห็นพวกมัน กิน ไปจับปลาเร็ว โอ้พระเจ้ามีปลาจูบฉัน พวกมันจูบฉัน เอาหน้าลงในน้ำแล้วจับปลา นายทำมันได้ ก็ได้ ฉันจะพยายาม โอเคหนึ่งสอง เจ้าหมีโง่นั่น มาจับฉันสิ มาจับฉันสิ ฉันจะไม่ดื่มอีกเลยในชีวิตนี้ สุดท้ายดูลิตเติ้ลทำได้เพียงใช้ตัวเองเป็นตัวอย่างเท่านั้น ต้องดูเหมือนผู้ชาย แสดงความแข็งแกร่ง จอห์นคุณยังไม่ได้เอาขยะไปทิ้งเหรอ พูดอะไรนะ ผู้หญิงเลวขี้เกียจคนนั้น อะไรนะ โทษที กำลังคุยกับสัตว์ สอนให้เคารพภรรยา หยุดเล่นกับพวกสัตว์ แล้วไปทำอาหารกันได้แล้ว ไปเดี๋ยวนี้และที่รัก ผมกำลังไป ทำได้ดีมากต้นแบบของเรา หุบปาก คุณบอกใครหุบปาก ผมพูดกับสัตว์ ผมจะไปทำอาหารเดี๋ยวนี้เลย สุดท้ายดูลิตเติ้ลเรียกสัตว์ทั้งฝูงออกมา หากพวกนายต้องการปกป้องบ้านของนาย เราต้องทำงานร่วมกัน มีแค่ทางเดียวเท่านั้น ระดมญาติและเพื่อนของนาย เพื่อหยุดงาน พร้อมแล้ว ทำไมไม่มีนม ไม่ทำแล้ว คุณต้องการไข่สุกหรือไข่ดิบ โจมตี คาบมันขึ้นมาเร็ว ไม่ หยุดงาน หยุดลากได้แล้ว การแข่งขันม้า เริ่มได้ ไม่วิ่ง วิ่งสิ ไปที่อื่นแล้ววิ่ง อย่าจับหน้าเป็นเวลานาน ขอเชิญพบกับปลาโลมา ปรากฏ ฉันจะไม่ขึ้นจากน้ำนับประสาอะไรกับการหม่งบอล แล้วพวกนายล่ะ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ท้ายที่สุดรัฐบาลท้องถิ่นก็ทำได้เพียงประนีประนอม ยอมรับเงื่อนไขของสมาคมสัตว์ ครั้งต่อไปก็แค่หยุดงาน สหภาพจงเจริญ หยุดงานจงเจริญ อิสรภาพจงยืนยาว ป่าได้กลับคืนสู่ความเงียบสงบเหมือนเดิม ถ้าหากคุณมีความสามารถในการพูดคุยกับสัตว์ คุณจะใช้มันทำอะไร เจอกันใหม่ครั้งหน้า